อีกาผู้แสนฉลาด ในหมู่บ้านเล็กกลางทุ่งนาเขียวขจี มีต้นไม้ใหญ่ยืนตระหง่านเป็นที่พึ่งของผู้คนและสัตว์น้อยใหญ่ บนกิ่งไม้สูงนั้น ชาญอีกาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันไม่ได้โดดเด่นเพราะสวยงามหรือเสียงร้อง แต่เพราะความฉลาดและความคิดที่ลึกซึ้ง เด็กๆมักเงยหน้ามองด้วยความประหลาดใจ และเล่าต่อกันว่า อีกาตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย วันหนึ่ง แดดแรงจ้า พื้นดินแตกร้าวจนฝุ่นคลุ้ง ชาญกระหายน้ำเหลือเกิน มันบินวนไปทั่วทั้งทุ่งและสวนผัก แต่ไม่พบหยดน้ำแม้แต่น้อย ความร้อนทำให้มันอ่อนแรงลงเรื่อยๆ กระทั่งเกือบถอดใจ แต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ยังคงผลักดันให้มันบินต่อไปเพื่อหาความหวังใหม่ ในที่สุด มันก็เห็นหม้อดินเก่าใบหนึ่งวางอยู่ใกล้รั้วไม้ไผ่ของบ้านชาวนา แสงแดดส่องสะท้อนปากหม้อ ทำให้มันคิดว่าข้างในอาจมีน้ำหลงเหลือ ชาญรีบโผล่ลงไปทันทีด้วยความดีใจ เมื่อก้มมองก็พบว่า น้ำมีอยู่จริง แต่น้อยเหลือเกินและอยู่ลึกเกินจะเอื้อมถึง ชาญพยายามก้มปากลงไปดื่ม แต่ก็ไม่ถึง มันลองเอาปีกดันหม้อให้เอียง แต่หม้อหนักเกินไป ความกระหายทำให้มันหงุดหงิด และแทบจะถอดใจ แต่ทันใดนั้นมันก็หยุดนิ่ง สูดลมหายใจและบอกตัวเองว่า อย่ายอมแพ้ ยังต้องมีวิธีแน่นอน มันนั่งครุ่นคิดอยู่นาน มองไปรอบๆ จนเห็นก้อนกรวดเล็กๆ กระจายเต็มพื้น ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว ถ้าเราใส่ก้อนกรวดลงไป น้ำก็คงสูงขึ้นจนดื่มได้ ดวงตาของมันเปล่งประกายขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มวางแผนลงมือทำทันที ชาญรีบคาบก้อนกรวดก้อนแรกแล้วปล่อยลงไป เสียงติ๋งดังขึ้น น้ำกระเพื่อมเล็กน้อย มันยิ้มด้วยความหวัง จากนั้นก็หยิบก้อนกรวดก้อนที่สอง ก้อนที่สาม และยังคงทำต่อไป น้ำค่อยๆขยับสูงขึ้นทีละน้อย ทำให้หัวใจของมันเต็มไปด้วยกำลังใจ แม้จะเหนื่อยล้า ปีกหนัก และคอแห้งผาก แต่มันก็ไม่หยุด มันคาบก้อนกรวดเพิ่มทีละก้อนและก้อน จนรอบหม้อเต็มไปด้วยกรวดที่ถูกใช้ไปแล้ว น้ำค่อยๆสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่เห็นน้ำสูงขึ้น มันยิ่งมีกำลังใจมากกว่าเดิม เวลาผ่านไป หม้อดินเต็มไปด้วยก้อนกรวดจำนวนมาก น้ำสูงขึ้นเกือบถึงขอบหม้อ ชาญเห็นแล้วดีใจจนกระพือปีก มันรู้ว่าความพยายามที่ทุ่มเทกำลังจะได้ผลตอบแทนในไม่ช้า เพียงอีกไม่กี่ก้อนเท่านั้นก็จะสามารถดับกระหายได้อย่างสมใจ แม้เหงื่อไหลและร่างกายเหนื่อยล้า แต่หัวใจของมันกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ก้อนกรวดที่เหลือรอบๆ ยังมีพอที่จะทำให้น้ำสูงขึ้นจนถึงระดับที่มันต้องการ ชาญไม่ย่อท้อ เพราะรู้ดีว่าอีกเพียงก้าวเดียวก็จะสำเร็จ ในที่สุด น้ำก็สูงถึงระดับที่ชาญสามารถเอื้อมปากไปดื่มได้ มันก้มลงจิบน้ำใสเย็นชื่นใจ ความกระหายหายไปทันที ความสุขเอ่อล้นหัวใจ มันรู้แล้วว่าความฉลาดและความเพียรทำให้มันรอดพ้นจากความลำบากครั้งนี้
ชาญยืนเชิดอกด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ มันรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เพราะการคิดและลงมือทำ ความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดกลับกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของมันเอง
บางครั้งชาวบ้านเดินผ่านมา เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ต่างพากันทึ่งในความฉลาดของอีกาตัวนี้ พวกเขาเล่าเรื่องราวให้กันฟังอย่างตื่นเต้น จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ทำให้ทุกคนรู้จักอีกาผู้ไม่ยอมแพ้ เด็กๆที่ฟังเรื่องราวนี้จากผู้ใหญ่ ต่างตาโตด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเรียนรู้ว่า ไม่ว่าปัญหาจะยากแค่ไหน หากใช้สติและความพยายามก็จะหาทางแก้ได้เสมอ เรื่องของชาญจึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญของเด็กทุกคน ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนต่างเรียกมันว่า อีกาผู้แสนฉลาด มันไม่ใช่เพียงนกธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และความเพียร ที่ทุกคนในหมู่บ้านยกย่อง และนำมาเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวัน เรื่องของอีกาผู้แสนฉลาด ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เด็กๆทุกคนจำไว้ว่า ความฉลาดและความพยายามจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคใด หากไม่ยอมแพ้ ก็ย่อมจะหาทางออกได้เสมอ